ครับผม วันนี้ เดี๋ยวเราจะมารีวิว อุปกรณ์ยิงปลาของเรานะครับ พอดีเพิ่งซื้อมาใหม่ เขาเพิ่งมาส่งเมื่อวานนะครับเนี่ย เดี๋ยวมา ดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหนครับผม เพราะว่าไม่เคย ยิงเขาสักทีนะครับ ก็เลยสั่งมาลองดูว่า โอเคมันจะ ยิงได้เหมือนที่ เขาลงในหลายคลิปที่เขาไปยิงได้กันนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูนะครับ ของเราที่เราสั่งมาเมื่อวานนะครับเนี่ยเป็นปืนยิงปลานะครับผมหน้าไม้ยิงปลานะครับเนี่ย นี่ครับผมเป็นไงครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยครับผม เดี๋ยวไงเราไปดูใกล้ๆครับผมเดี๋ยวติดตามครับเดี๋ยวไป ถ่ายให้ดู ติดตามครับผม โอเคครับ นี่ครับผม โอ้โหครับเป็นไงครับผม นี่จะเป็นท้ายอ่าสำหรับ เขาเรียก ท้ายนิ้วสอดนะครับเนี่ย นี่ครับผม เนื้อไม้จะเป็นเนื้อไม้อ่าไม้สนนะครับ นี่ครับผม เป็นไงครับผมอุปกรณ์ของเราก็โอ้โหปีก เชือกโอ้โหหลายสีนะครับเนี่ย โอเคแล้วก็ นี่จะเป็นอ่า ที่เราสั่งซื้อมาเพิ่มอีกครับเนี่ย เป็นแว่น ตัดแสง นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นแว่นตัดแสงนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูว่า มันจะมองเห็นได้ชัดไหมครับผมเนี่ย แต่ตอนนี้รู้สึกว่า น้ำในคลองมันดำนะครับเนี่ยคงจะมองยากแล้วก็อากาศ เอ่อไม่มีแดดนะครับเนี่ย แต่ยังไงก็ขอมาลองดูก่อนนะครับวันนี้ ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ยังไงก็รอติดตามกันครับเนี่ย สำหรับนี่ครับผมเนี่ย นี่ครับผมเป็นไงครับ สวยงามมากครับเนี่ย โอเคครับ สำหรับราคาก็ เก้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเนี่ยครับ พร้อมพร้อมยิงนะครับเนี่ย แถมลูกมาหนึ่งลูก ก็จากรวมค่าส่งนี่ครับหนึ่งร้อยบาทเป็น หนึ่งพันเก้าสิบเก้าบาทนะครับเนี่ย นะครับพร้อมยิงนะครับหนึ่งพันเก้าสิบเก้าบาทราคาพร้อมส่งนะครับ โอเคนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมเนี่ย นี่ครับผม ก็เออเมื่อวานเพิ่ง จะได้รับสินค้านะครับ นี่เป็นไงครับสุดยอดนะครับผม นี่ครับผม อ่า เดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวเราไปหาที่ยิงเหมาะๆนะครับเนี่ย ดูว่าจะมีปลา ในคลองให้เรายิงไหมครับ ไม่รู้ว่าน้ำ จะออกสีดำเหมือนกันหมดทุกคลองหรือเปล่าผม น่าจะเป็นน้ำที่ฝนตกไหลลงมาใหม่นะครับ ก็เลยทำให้พวกเศษจุงเศษหญ้ามันเน่า น้ำมันกลายเป็นสีดำนะผม เดี๋ยวไงไปติดตามนะครับ ว่าวันนี้ กับอุปกรณ์ใหม่ของเราปืนยิงปลาของเรานะครับผม จะได้หรือได้แต่ปืนกลับบ้านนะครับผมแล้วติดตามครับเดี๋ยวไปหาที่เหมาะๆยิงปลาครับผมแล้วติดตามครับผมไปครับ โอเคครับผม นี่ครับผม โอ้โห เป็นผลงานของเราวันนี้นะครับนี่ นี่ครับผม อยู่ครับผม ยิงไปประมาณสามครั้งครับนี่ ครั้งที่สี่โดนนะครับนี่ ปลาตะเพียนนะครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอด ครั้งแรกเรามายิง ปลาสูบ นี่ไม่ใช่ดิปลาอีสบ ไม่โดนนะครับเนี่ย โอ้โห เจอปลาตะเพียนครับเสร็จเราจนได้ครับผมนี่ครับ นี่ผมกับอุปกรณ์เราครับเนี่ย นี่ครับผม เรามาย้ายมาจากคลอง อันที่เราถ่ายรีวิวปืนนะครับย้ายมาใหม่ พอดีมาเห็น คลองนี้ก็เลยลองลองลงมาดูครับปรากฏว่ามีปลาก็ใสเลยครับเนี่ย โอเค สุดยอดมากเลยครับ เดี๋ยวไงรอติดตามตัวต่อไปครับผม ว่าจะได้หรือไม่ได้ครับผมเอิญตอนที่เรายิงนะครับผม ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับเพราะว่า ไม่มีขากล้องมีคนถ่ายให้ครับผม เดี๋ยวรอลุ้นตัวต่อไปนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ ครับโอเค ก็ วันนี้ครับนี่ ได้มาหนึ่งตัวนะครับนี่ เป็นปลาตะเพียนนะครับ ก็ยิงไปยิงมาก็รู้สึกว่าเริ่มหายหมดแล้วครับ เดี๋ยวไงคลิปนี้ เอา แค่นี้ก่อนดีกว่าครับผม เพราะวันนี้ก็บรรยากาศก็ไม่ค่อยดีครับแดด เดี๋ยวออกเดี๋ยวไม่ออกครับเนี่ย ปลาก็ดูยากนะครับ เดี๋ยวไง ตัวเดียวแล้วก็พอแล้ว ผมว่าตรงนี้ก็ น่าจะบ่ายเท่าไรแล้วเนี่ย ขอตัวกลับบ้านก่อนดีกว่าครับผม เดี๋ยว คราวหน้าเราจะมาลองใหม่นะครับผมกับปืนกระบอกนี้ครับผมที่เราซื้อมานะครับ วันนี้ก็ได้มาหนึ่งตัวก็ถือว่าโอเคครับผมหัดยิงใหม่ๆนะครับ ยิงโดนมั่งไม่โดนมั่งก็รู้สึกว่าหลายครั้งนะครับเนี่ย แต่ยังไงก็ฝากติดตามคลิปด้วยครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะ เอากระบอกนี้นะครับผม เป็นล่ามาใหม่อีกครับผมขอตัวใหม่ขอตัวฝึกซ้อมก่อนครับลุง ช่วงนี้ก็ เพิ่งได้จับนะครับผมครั้งแรกนะครับผม ก็ได้มาหนึ่งตัวก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านครับผมเพราะว่าอากาศ ไม่ค่อยดีแล้วครับผม ฝนอาจจะตกก็ได้ครับผมเดี๋ยวไงคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผมไปแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมคลิปหน้าเจอกันครับผมไปแล้วครับ